โอ้เดี๋ยวเฮียมาอยู่ด้วยแล้วกัน
ได้ครับเฮียท่านได้ครับได้
อืม
เฮียมาจริงเหรอ
จริงจริงจริง
ได้ครับเฮียได้ครับได้
เฮียมาอยู่ด้วยจะได้เป็น24
ได้ครับเฮียได้เลยครับได้เลยได้เลย
ไม่เรื่องนี้เราไม่เคยคุยกันเลยนะเฮีย
ใช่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 
เฮียใส่ใจอะไรของเฮียเนี่ย
<laughs> ก็เห็นแก๊งขาดไงก็มารวมกันมันจะได้สนุก
มีสกายมีดิกแล้วก็มีพี่โอกินี่แหละเสียใหญ่
ชื่อหนึ่งทุ่ม
สปอนเซอร์ใหญ่ประมูลรถแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกกูลกเลยกูว่ากูแบบ กีตอนนี้ พี่เปาเขาเป็นคนที่เท่าไหร่
เปาสล็อตที่20ไข่5คนครับตอนนี้คือสล็อตขาด5คน
โอเค
ในแก๊งมีอะไรกันอ่ะ
คนออกครับพี่โอกีคนออกครับ
คนออกมา
ก็แบบ ไม่มีเวลาครับแบบว่าแบบผมไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาผมถามว่ามีใครอยากออกแก๊งไหมอยากพักอะไรเงี้ย น้องมันก็เสนอกัน ก็ทั้งเซตนะครับเซตที่แบบว่ามาด้วยกัน
เยอะไหม
10 คนครับพี่
มันออกทีเดียว10 คนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปาครับ
ก็มาด้วยกันไงก็คือพวกน้องๆวาสนาครับมาเขามาด้วยกันแล้วทีนี้ก็ถ้าพักมันก็พักกันหมดเลย
ครับพี่
ผมก็เลยเอาของที่ขึ้นให้อ่ะไอ้100 กว่า M อ่ะ หมดเยอะนะพี่เกือบ200ได้เลยนะ100 กว่า M บางทีไม่อยู่บางทีก็เอาของพี่เปามาอยู่เลย
อ๋อ
ก็เลยแบบผมก็ให้เขาอาวุธหายหมดเลยครับที่ขึ้นให้
ตอนเราไปหมด
แล้วมันออกกันทำไมอ่ะ
คือผมถามว่าใจอ่ะมีใครแบบ อยากออกบ้างแบบไม่อยากเล่นแล้วอะไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ คือประมาณว่ามันก็ยกมืออ่ะมันก็บอกว่าผมแบบมันก็เซ็งมันก็มีเหตุผลของมันแบบว่า เวลามันเข้าเมืองมาน้องบางคนก็ เห็นในวอลอย่างเงี้ย ช่วงประมาณเย็นๆค่ำๆอย่างเงี้ยมา5 คน6 คน7 คนบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รันแก๊งอะครับ
มาไม่ครบเหรอ
ใช่ใช่ครับ ผมก็เลยโอเค ก็คือมันบอกแล้วว่ามันจะพักก็คือพักผมไม่อยากมานั่งยื้อไงพี่ว่าแบบเออเล่นเล่นก่อนนะเล่นกับพี่ก่อน
ตอนนี้ในแก๊งเหลือกี่คนอ่ะ
ประมาณ22ครับ มีน่าจะมี22ขาด3ครับพี่อะ
เพราะปกติแล้วมันออกไปตั้ง10 คนทำไมเหลือ22อ่ะ
เกือบ10ไม่กิดเมื่อวานนี้ออก
พี่7พี่
เจ็ดเจ็ด
ประมาณ 7-8 คนแล้วก็ได้คนเข้ามาเพิ่มนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาคนเข้ามาเพิ่ม
ใช่ครับใช่
อ๋อ เหมือนมาไม่พร้อมกันอ่ะนะ
อ่าใช่ครับก็คือ ก่อนเข้าบอกมีเวลา ก่อนเข้าแก๊งนะครับบอกว่ามีเวลาแบบว่าเออมีไฟผมอยู่ตลอด แต่ทีเนี้ยพอผมไม่เข้าน้องๆก็บอกว่าพอผมไม่เข้าก็ไม่มีใครเข้าเลย แบบ
อืม
เวลาผมไปทำธุระกรุงเทพอย่างเงี้ย แบบไปทานข้าวกับพวกพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ไม่มีใครเข้าเลย
พอเราไม่มามันก็ไม่มากันนะ
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับ
โอ้เดี๋ยวเฮียมาอยู่ด้วยแล้วกัน
ได้ครับเฮียท่านได้ครับได้ได้ได้
อืม
เฮียมาจริงเหรอ
จริงจริงจริง
โอ้ยเดี๋ยวเจ๋วเจ๋ว
สวยสวยเฮีย
ได้ครับเฮียได้ได้ครับได้ได้
เฮียมาอยู่ด้วยจะได้เป็น24
โอเคครับเฮียได้ครับ
อืมอืม
ไม่โอ้ยดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ฮะ
เขาเล่นไม่เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรไม่เก่งไม่
เอาดีเฮีย
ครับ
เป็นไร support แก๊ง support แก๊งคนเดียวเอง ได้ครับเฮียได้ได้ได้เลยครับได้เลยได้เลย
ไม่เรื่องนี้เราไม่เคยคุยกันเลยนะเฮีย
ใช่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 
เฮียแต่ใจเฮียแต่ใจอะไรของเฮียเนี่ย
<laughs> ก็เห็นแก๊งขาดไงก็มารวมกันมันจะได้สนุก
ตอนแรกเฮียบอกเฮียจะทำแก๊งผมก็งงไงทำไมก็เลยไม่แบบไม่กล้าชวนเฮีย
อืมอืม
ใช่ครับ
งั้นมาอยู่รวมกันนั่นแหละ
เฮียเอา
เอาจริงไหมเนี่ยเฮีย
เอาดีๆนะเฮียมัน
จี
ไม่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันแตกต่างกันนะเฮียมัน ไม่รู้ว่าผมพูดไม่ถูกอ่ะ
เอาจริงเอาจริงครับเอาจริง
ขอบคุณนะเฮีย
นะครับ เฮียอยากลองเล่นเล่นแก๊งแล้วใช่ไหมยังมันจะแตกต่างกับประชาชนนะครับ
อืม
อืมลองเล่นดู
ใช่ความแบบว่าจะพูดว่ายังไงอ่ะแบบ ความกดดันมัน มากลับมาแบบมันไม่ใช่แก๊งเอ้ยมันเป็นแก๊งอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็น player แบบผู้เล่นแบบประชาชน ประชาชนมันก็จะเป็นอีกแบบแก๊งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เฮียชอบอะไรตื่นเต้นอยู่แล้ว
ก็ลองดูไหมเฮียถ้าแบบไม่โอเคค่อยอย่างนี้ไหมครับดีกว่าไหม
ได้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 ครับ
ลองดูได้ครับเฮียลองดูได้
ได้
โอเคครับเฮียก็เป็นสล็อตที่เท่าไหร่ครับ กิด กิด โอ้
24ใช่ไหม
ตอนนี้พี่จะเอาใครบ้างครับพี่อันนี้มันสล็อตอะมี20
23ไม่ใช่ 24 อ้าวสกายไงสกายหนึ่ง
กายหนึ่งอันหนึ่งละเป็น21ครับพี่
แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะ
รีเฟกเหรอครับพี่
รีเฟก22
อ่ะ22ครับพี่แล้วก็พี่อ่านก็เป็น23ครับพี่
อ่า แล้วก็มีเอสแล้วก็มีดุกดิก
ก็ขาด
สองคนครับ
แล้วก็อีกสองคน
อ่ะ ดูดีก็เป็น24แล้วพี่ขาดคนเดียวแล้ว
ขาดคนเดียว
คนเดียวผม มีไอ้แป๊บนึงนะมันมาสองคนอะ
เฮียมีน้องคนหนึ่งอ่ะชื่อ
โลครับแป๊บนึงนะครับเนี่ยครับว่าไงครับ
พี่ตอดครับ
ครับ
ไอ้ยังรับคนไหมครับพี่ตอด
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
อ๋อพี่ผมอยากเข้าแก๊งครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
14ครับจะ15ครับ
พี่
มีวุฒิอะไรครับ
แต่แบบเฮียก็ต้องแบบ
มีปากหลามทองครับ
อ๋อรอต่อไอ้เควินก็ได้
ฮอต
ได้ครับได้
รอต่อเควิน
ฝากดูแลหน่อย
คนเดียวใช่ไหมครับพี่ตอด
ใช่ใช่ใช่คนเดียวคนเดียว
อ๋อโอเคครับ
ครับครับยินดีต้อนรับน้อง
ได้ครับพี่ตอด
วันจันทร์ไอ้เหี้ยเหมือนกูรับมึงอะ
ตอนครับสล็อตว่างอยู่ไหมครับ
ตอนนี้มันขาดคนหนึ่งอะครับมันขาดคนหนึ่ง ผมมีในใจอยู่แล้วอะ
ต้องของครับ
ก็คือไอ้ที่ไอ้นั่นบอกอะเมฆอะ
ไอ้เขาบอกลุงลูฟี่เก่งเหรอ
ไอ้คนชื่อเมฆครับ
เมฆไหน
ลุงลูฟี่ผมไม่เคยลองเล่นอะเมฆไงเมฆตัวแข่งไงครับพี่
เมฆตักเลียวนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เปา เอามาดิเอามาดิเมฆอะ
มีปืนด้วยแล้วก็
พี่ชอบ
คนเก่า
พี่ชอบพี่ชอบคุยรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับรู้เรื่องวางตัวไม่เป็นเกี่ยว
ห้าคนมีใครบ้างครับตอนที่จะมา
มีสกาย มีดิก แล้วก็มีพี่โอกิ
สามคน
รีเฟก
รีเฟก
รีเฟกเอ็กดีอาร์ซี
รีเฟกไม่เอาแบบเก่าแล้วนะ
เอ็กเซอร์ไม่ใช่เอ็กดีนะ
แล้วก็เมฆนี่อันนี้รีเฟกไหนนี่
รีเฟกเซอร์พี่
เรียกรีเฟกอ๋อรีเฟกเซอร์กลับมาด้วยเหรอ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ
แต่รีเฟกเก่าหายไปแล้วรีเฟกเก่า
สี่คนละอีกคนหนึ่งใคร
เมฆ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 น่าจะเป็นเมฆบอกแล้วมัน คนแม่งมัน
มีไอ้ออตตี้ออตตี้
ใช่ออตตี้มาช้าตอนแรกว่าจะรับมันเพราะมัน run 24ไงแต่ว่าน้องมันมาคนที่28เอ้ยคนที่8อ่ะ แล้วก็จะมี
ไอ้เมฆอ่ะ
แล้วก็มีคนมาจาก สาย4แต่ว่าอันนั้นคนโตเหมือนกันอายุประ30กับ20กว่า แต่ว่ามันมีปัญหากับโอโซนอะ โอโซนอยู่ปะ
อยู่ครับพี่
เออมันมีปัญหากับโอโซนผมก็เลยแบบว่าเข้ามากลัวจะแบบอันนี้กันไง
ลองคุยกันได้ไหมล่ะ
อันนี้ก็ให้น้องมันคุยกันแต่ว่า นั่นแหละครับ ภาพเดิมอะไรมึง ภาพเดิมอะไร
งั้นเดี๋ยวอันนี้คือ confirm 5คนนี้แล้วถูกไหมครับนั่นจะคิดไปครับบัตรเข้า
ลูกดิกเล่นเก่งไหม มันเล่นได้อะมันเล่นได้ของมันอะ
คุยกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวคุยก่อนก็ได้
คุยก่อนก็ได้
พี่กิต
ครับ
บัตรเข้าแก๊งผมมีใบหนึ่งอ่ะกระเป๋าอะไร
เลข2020ครับ
พี่โอกิ
แล้วสกายก็มา
อาจจะยังเล่นไม่เก่งในวันนี้
ครับพี่เปา
แต่เขา support ได้
มาจริงเหรอมาแล้วเหรอ
เออ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแกก็อยากเก่งเดี๋ยวแกก็อยากเล่นเป็น เชื่อกูเถอะ ดีกว่าไปหลุดอยู่แก๊งอื่น อ่ะมึงนึกสภาพถ้าไปหลุดอยู่ไดมอนเฮด
นะกำลังมาไอมี่กำลังมา
ถ้าไปหลุดอยู่ไดมอนเฮดหรือว่าแก๊งอื่น
พี่เป้าสวัสดีครับ
ที่ไม่ใช่เครือเรา
สวัสดีครับ
พี่เป้าเลยพี่ชาย
เขาไปอยู่แก๊งอื่นนะถ้าเขาไปอยู่แก๊งอื่น
ไม่ได้เข้าให้เขาต่อไว้ก็ได้
หวานปากเลย
จะได้แบบกระตุ้นคนในแก๊ง
คนเดียว24ก็แบกพี่โอกิได้อะ
ไม่ใช่นะไอดีมั่วนะเขามีลูกแค่2 คน
แบกได้คนเดียวอะ
ไอ้นี่ห่วงพ่อด้วยไอโอโซนเป็นห่วงพ่อนะกูบอกก่อนนะดิ
เขา support ได้อะ
โอโซนนะมึงใครอ่ะ
ถ้าเรารีกันไปต้องเน้น
โอดี้โอดี้
เออดีกว่าไปอยู่กับแก๊งอื่นอะแค่นั้นเอง
โอดี้เหรอ
โอดี้โอดี้
ต้องถามพี่โอกิก่อนมันจะมีแบบว่าคำด่าคำแบบ ด่าแบบไหน
ไอดีโดนหักหน้ากลางวงใหญ่วะ
เฮีย
เฮียถอดหูฟังเลยนะ
เฮียเคยแอบดูแล้ว เฮียเห็นแพ้แล้วมันด่ายับเลยแล้วคนวิ่งพี่เปาออกจากวงเฮียเห็นอยู่
ใช่ครับประมาณนั้น
แต่ถ้าวันไหนมันแบบ มันเจอพวกหลุดรั่วๆอยากจะด่าเฮียเงี้ยมันรู้จักเฮียมันอยากจะด่าเฮียเงี้ยหาแสงเงี้ยมันก็ด่านะเฮีย ไม่สน
เอาอย่างนี้ผมจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเฮียผมต้องบอกก่อนผมแต่ว่า ถ้าผมฟังจากเฮียเล่าประวัติเฮียแล้วผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเฮียหรอกมั้ง
ใช่เพราะว่ามันคือในเกมอะเฮีย
ใช่ผมว่าเฮียแบบ ถ้าเฮียผ่านอะไรอย่างนั้นมาได้ก็เรื่องพวกนี้ก็คงไม่มีอะไรปัญหามั้งเฮีย
ครับ
มันแรงไปมันเกินนะนี่เกินกฎก็แจ้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
สักวันผมเชื่อเฮียเดี๋ยวเฮียก็เป็นเดี๋ยวเฮียก็เก่งมันฝึกกันได้อันเนี้ยเคยเป็นเฮียแป๊บเดียว ก็ใช้เวลา
อยู่ไหนเมฆ มานี่มานี่มานี่ ไอเมฆมา ไอเมฆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
เคลียร์สล็อตตัวเองยังเมฆอะเคลียร์แบบข้างนอกอะ
เมฆเป็นไงบ้าง
OC ไม่ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่ OC
แข่งอยู่ไหม
มีแค่ของสเต็ปโหดพี่แต่ว่ามันก็แบบว่าเป็นสัปดาห์หนึ่งแข่งทีนึงอะ
แจ้งตารางซ้อมหน่อยดิ
ตารางซ้อมเหรอเดี๋ยวผมดูให้
คนชื่อสกาย main ปืนนะ ปืน5ด้วย โอโซนนี่ไงมีคนมาเล่นปืนแทนมึงเล่า
ใช่ครับพี่มัน MK2 ด้วยพี่
ปืนกินยังไม่พันเลยนะ
ตารางซ้อมมันไม่ค่อยชัวร์เพราะประมาณว่าแบบว่าสมมติว่าสเต็ปโหดมันมีตีมันก็จะต้องแคนซ้อมอะพี่อารมณ์นั้นอะ
ยังไงนะพี่ขออีกทีหน่อย
นัดเป็นแบบว่าวันๆนะพี่นัดวันต่อวันอะไม่ได้ว่าแบบทำตารางไว้อะ เพราะว่าเหมือนเวลาเขามี story เขาต้องแข่งอะไร
ตอนแรกน้องๆน้องๆจากไอ้โค้ด
เหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับไอ้เต้
ตอนแรกน้องๆจากโค้ดก็ จะมาเหมือนกันเห็นเราขาด
รอ ก่อนเนี่ย
มาเยอะเหรอพี่
เดี๋ยวตีมา
ก็ตอนแรกไงตอนแรกก็ น้องๆมันจะมาแต่ว่าแบบ สู้ใหม่ไม่เป็นไรหรอก ไม่อยากเอาไว้ข้างหลังละ หาใหม่ ก็คือผมถามประมาณว่าใครแบบใจไม่อยากเล่นต่อแล้วหรือว่าอยากเอยไม่อยากอยู่แล้วยกมือหน่อย ก็ยกมันขอพัก ก็พูดกันตรงๆอ่ะพี่ดีกว่าฝืนอ่ะ
ก็ได้อะก็ได้ก็ไม่ว่ากัน
ใช่แต่ว่าผมก็แบบผูกพันกับน้องมันไงผูกพันกับน้องมันแล้วก็ ของก็ขึ้นให้แบบเสียเวลาตรงนั้นไปมันเยอะมันร้อยกว่ามันร้อยกว่าล้านอ่ะไม่พออ่ะเกือบ200 M แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ยืมของของพี่มาอีก
เยอะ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 น่าจะ
ถ้าเกิดว่าถ้าสล็อตตอนนี้มีสกายมีพี่อันโอกิมีเมฆ
ใช่ครับพี่
มีรีเฟก
อืม
ไอ้รีเฟกจะมีปัญหาเรื่องไอ้นี่อยู่ป่ะน้องสองเมืองอะ
ขาดอีกหนึ่ง
ไม่มีแล้วผม
ดุกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นบอก
ชัวร์นะเซกนะชัวร์นะ
เห็นตอน
ชัวร์
ใช่ดุกดิก
ดีดีดี
ดุกดิกดุกดิกก็สร้างตัวได้แล้วก็ตอนแรกมันแบบมาเริ่มจากศูนย์นะแบบไม่ OC ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันจนมันมีแล้วตอนทุกวันเนี้ย มันทำงานของมันเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วซื้อคอมใหม่อะไรใหม่หมดเลย ทำใหม่หมดเลย คอมแรงแล้วด้วย 9,800แล้วก็ค่อยไปซ้อมเอาแค่คนพอแบบ ตอนนี้ผมเอาแค่แบบว่าเล่นเป็นรอบตัวแบบ sense เกมมี แล้วก็รักเพื่อน เก่งหนึ่งหนึ่งไว้ก่อนละรอบนี้
ไปพี่
จะสูบเหรอ
โอโซนปืนแทงกิจทำไมอ่ะกิจเล่นปืนก็เก่งนะมันเป็นปืนนะกิจอะ
ไอแลนด์ก็ไปแล้วเหรอตอนเรื่องคนดูรถดู
แลน
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ารถ
รถผมจดไว้ให้หมดแล้วพี่ผม
คือตอนนี้กิจทำหน้าที่แทนครับ
แต่ว่าไอ้กิจอ่ะมัน ต้องมีคนมาช่วยกิจอ่ะตอน
ทำไมอะครับ
เพราะว่ากิจมันดูเยอะมากเลยนะ
ไอแลนด์มันก็แบกตรงนั้นมาเยอะไงพี่แบบ
บอก
แบบเวลา
พี่ถ้าจะสั่งทำ
เวลาแบบว่าคนขาดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่ค่อยมีใครฟังมันอย่างเงี้ย มันต้องตามอย่างผมก็ต้องตามอย่างเงี้ย
กิจเพิ่งรถเล็กซัสอะไรกิจจดไปหมดเลยเหรอน้อง
เรียบร้อยแล้วพี่
อ๋อ
แลนส่งชิ้นให้ทุกอย่างเลยครับ
อ๋อแต่ว่าจะมีคนช่วยกิจไหมอ่ะ
อย่างนี้พี่คือเรื่องเช็คชื่อหรือเรื่องนำงานร้านก็จะให้น้องๆช่วยกันด้วยแหละแบบเวลาเช็คชื่อเนาะก็ให้แบบน้องๆช่วยกันตามกันเอง แล้วก็แค่มาเรียกขานชื่อก็ดูตามบอลเลย
โอเค
ไอ้เรื่องนั้นไม่น่ามีปัญหาส่วนคุย story ก็คุยได้ครับส่วนเรื่องชีตก็ reset ใหม่หมด แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินกันใหม่อะไรเงี้ย เก็บทุกวันอาทิตย์
กูมีคนนี่ละเสียใหญ่
อาทิตย์ 500,000 เช็คชื่อ1 ทุ่ม
สปอนเซอร์ใหญ่ประมูลรถละไอ้เหี้ย
มีระบบใหม่
ตอนแรกกูลกเลยกูว่ากูแบบ
มันจะได้
คุยกับคนดูเมื่อกี้เนี่ย
มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งคาราคาซังเรื่องเก่า
อืม
พี่เกดเอาของยังพี่แลนมายัง
ๆของก็แลนยังเลยครับเอาแต่เรื่องรถ
ของแก๊งอะ
เรื่องรถ trade ให้น้องๆคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็หลายๆคนแหละ รถก็วนอยู่ในแก๊งแหละเหมือนเดิม
อย่าง อย่างไอ้ทาโร่ผมก็เซ็งเหมือนกันเพิ่งขึ้นของให้เออเห็นมันมาเล่นน้องมัน ก็ผูกพันกับมันอ่ะมันตอนแรกมันก็บอกว่ามันอยากออก ผมก็งงอ้าวเฮียอยากออกโอเคงั้นก็ออกแล้วมันก็ขอ
ทำไมมัน
แล้วทีนี้มันก็บอกผมว่าขออ่ะงั้นผมเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากออก
ฮะ
ขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนฟังอ่ะคือผมอ่ะ
อ่า
เออมันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะพี่ผมก็เลยบอกว่าเออถ้ามึงใจมึงอยากออกแต่แรกแล้วอ่ะแล้วมึงมาพูดมาขอกลับเข้าคืนอ่ะ มันไม่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้ อืม
ก่อนจะพูดก็อยากให้แบบคิดก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็รับคนในเมือง ผมรับคนในเมืองคนที่แบบว่าความแรงแล้วก็ เล่นเล่นเล่นเก่ง เล่นเก่งก็พอได้ครับ พอเป็นอ่ะ ใช่ครับ เพราะว่าแพทปืนถ้ามันมา25กระบอกเนี้ยเล่นได้ทุกคนนี่มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งไง
นี่บอก5โกพัดทีเดียว
แล้วก็ตอนเคสปืนนะกิจอยากให้ปืนคนที่ปืนมากกว่าเวลมากกิจเล่นนะเพราะว่ากิจแค่ M4 MK2 ไงแล้วพัดก็ยังไม่ติดสักทีอะไรเงี้ย
งั้นก็ต้องเป็น
เราไว้ลองมาปรึกษาก่อนไหมเพราะว่าก็มีคนชื่อสกายที่เป็น main ปืนมาด้วยลองให้นิกกี้ลอง
เมฆก็เล่นได้พี่เมฆก็เล่นได้นะปืน
ใช่เมฆคนชื่อเมฆอะไรก็ว่าไป
เมฆปืนอะไรครับ
ป้าผมก็ปืนพัด
โกพัดพี่ปืนพัดโกพัด
ให้เมฆโกพัดเลยเหรอ
คือไอเรื่องปืนอ่ะผมว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไงนิกกี้มันก็อยากนิกกี้มันต้องให้นิกกี้มาสัมผัสอ่ะเพราะนิกกี้มันเป็นคน
ใช่ โกพัด
ใช่เพราะว่าแพทเออแพทอันนี้มันปืนแค่3กระบอกเอง แต่ถ้าปืนยิบ
เฮียเฮียก็มีปืน
เข้าใจเฮียเดี๋ยวรอคนที่มันเป็นคน
ปืนมันต้องแม่นจริงๆครับเฮียมันต้องแบบอันนี้ก่อนจริงๆอ่ะ
เบอร์3คนเนี่ย
ผมว่าอนาคตเฮียพัฒนาได้อยู่นะครับปืน
เดี๋ยวแพท
เฮียไม่กลัวเฮียไม่กลัวเดี๋ยวเฮียไปฝึกหมัดระเบิด
ฮะมันมีด้วยเหรอเฮียหมัดระเบิด
แปลกๆนะเฮีย
หมัดระเบิดเฮียเคยเล่นอยู่เมื่อก่อนต่อยทีเดียวตายเลย
หืม
มีนะครับพี่ตอด
ยุ่ง อย่างเงี้ยยุ่งละ
ผมมีนะครับพี่ตอด
มีอะไรมีอะไร
หมัดระเบิดครับ
อย่าหาทำอย่าหาทำ นั่นแหละงั้นก็ตามนั้นส่วน คนที่รอต่อก็ต้องรอแล้วก็ อยากจะบอกส่งก็ส่งเงินตอนนี้ก็สัปดาห์ละ500,000ไปก่อนเหมือนเดิมเพราะว่ามัน
ประมูลรถ
มันแย่จริง
น่าจะได้แค่คันเดียวเพราะว่าถ้าเกิดจะให้2คันเลยน้องๆที่เพิ่งเข้ามาอาจจะไม่ไหวกัน
ใช่ เดี๋ยวผมขายของในตู้เอาแล้วก็น่าจะได้แค่คันเดียว ใช่ได้ประมาณแบบเอาสิทธิ์ที่5ที่6เอา
อยากขอเคลียร์เรื่องปัญหาหนี้แก๊งอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะได้ตัดปัญหาจบๆก่อนก็ได้เริ่มต้นแบบเอาเงินแก๊งแบบแก๊งต้องบวกอ่ะไม่ใช่แก๊งติดลบอ่ะ
มันติดลบเพราะว่าสับคนเข้าสับคนออก ขนาดเล่นกับไดมอนด์เฮดยังไปเอาคนแบบ เอาพูดตรงๆอ่ะใครยืนรอต่อก็เอามาก่อนเอามาเล่นก่อนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันต้องมันอย่างนั้นเลยครับมันคือเหมือนหน้างานเลยอ่ะ
ก็ story ที่แล้วก็พี่โดนไป12 ล้านอ่ะ
ใช่
หนักจริงพี่คนเข้าคนออกอ่ะ
จริงๆหมด
ผมคิดว่า
จริง
ผมคิดว่าเล่นแบบว่าสมมติมี23แม่งก็เล่นไปเถอะ เสีย 5M ดีกว่าเสียเป็น10มันไม่ใช่ story อุ้มเอ๋อมันเล่น story แบบ เขาเรียกว่า fight ตรงอะครับมันไม่คิดอะไรมากอะ โอเคเดี๋ยวพาเฮียพาอะไรเข้าแก๊งอะ
ก็ เอาไปอย่างงี้ครับเดี๋ยวหลังรีค่อยมาเข้าก็ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่เปาไปเตรียมขึ้นวอลก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมบัตรเข้าออกแก๊งให้เรียบร้อยก่อน
ได้ป่ะเดี๋ยว
โอเคครับเฮียขอบคุณครับอยู่ด้วยกันครับเฮีย
เจอกันหลังรีครับเฮียเดี๋ยวพา
เฮียเชื่อสักวันเดี๋ยวเฮียก็เป็นเฮียเดี๋ยวเฮียก็เก่งขึ้นลองมาเล่นแก๊งดู
ร้านในดอกเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
กลับมานะ
ตูนว่าไง
เปาเดี๋ยวครับพี่ชาย
สมมติว่าเฮียอยากแบบว่าอยากเก่งอยากอะไรตาเฟดเราต่อได้นะตาเฟดอะ
เอาเฟดเอาเฟด
เออเฟดกับออตตี้อะ
กินไปกินไป
ต่อเลยเอาเฟดเพื่อน
เลขอะไรคะเอ้ยมันต้องให้อะไรบ้างอ่ะ
หลังรีเล่นได้ดรอปใช่ไหมครับพี่ต๊อด
ได้เข้าไหมนี่
เฟดได้ต่อ
ว่าไงเสือ
ต่อครับพี่มา
สรุปไอ้ดิ๊กเข้าไหมนี่
ดุกดิกเหรอ ลูกดิกได้ครับได้เข้าครับได้เข้า
ก็สล็อตที่สุดท้ายพอดีใช่ไหม
ครับเฮียต่อ
เฮียผมพาไป save ชุด ไปไหมลองดูดิ
ออตตี้ขยันครับออตตี้ขยัน
ครับ
ครับ
เข้าไปช่วยพี่ได้ไหมครับ
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
มาปั่นนะมาปั่นพี่เขือส่ง
ละครนะละคร
พี่เขือส่งมาปั่นพี่เขือส่งมาปั่น
ครับเขือ
เปล่าครับ
เขือบอกให้ผม
มึงจัดการมึงก่อนจะมาช่วยมึงไปเคลียร์ไกลเขือก่อนเถอะ
ใครจะมาช่วย
มันปั่นไอ้จัด
โอ้ไอ้จัดมันได้ดิบไม่ดีแล้วมันก็ลืมพวกพี่ไปแล้วล่ะ
ลืมครับพี่
ไอ้เฟกมึงมีปืนแล้วมึงถือไม่หยุดนะ
คนออกเยอะพี่ตอด
8-9 คนอะ8 คน 9 คน
อะไรครับคือพี่เอาออกเหรอ
พี่ก็ถามเลยว่าคนไหนแบบว่าไม่อยากเล่นแล้วบ้างหรือว่าแบบอยากออกแก๊งอยากพักเดี๋ยวมันก็คุยกันเพื่อใจคุยกันอะตรงๆอะมันก็ยกมือโอเคก็ไม่อยากบังคับ
ไอ้โพสต์ส่งของ
ถ้าออกก็ออกแค่นั้น
แล้วที่พี่ดันนะพี่
หายหมดเลยเอาหายหมดเลย
มันก็จี้จังเลยเนาะฮะ
เออ
ใครพูดว่าเขาพี่ดันใครพูด
ไอ้จันเป็นไรเนี่ย
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
พี่เปล่าครับเปล่า
แล้วของมึงอะมันขึ้นเองเหรอ
เยอะพี่ครับของผมก็ของพี่นี่แหละ
โอบาครับ
แต่ว่าแล้วอยู่กับมะเขือไปแล้วโอเคโอเค
มันออกคน
ไม่ครับพี่อยากให้จะไปช่วยผมไหมพี่ได้เพราะว่ามันแบบมันก็มาจากพี่ไงของอะไรก็นั่นน้องเนี่ย
เอาไว้นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่กับอย่างนั้นแหละมันได้แล้ว
ไม่สองพี่น้องนี่มันมีมุมมือใช่จัดย้ายแก๊งคือมันจะตามกระทืบพี่เขือเพราะมันอัพ CPU ให้จัดไงมันจะตามกระทืบจริง
อะไรอะไร
เนี่ยพี่ที่ทำให้คนแตกแยกกันทำไมน่ะ
ให้คนเขาตัดสินใจกันเลย
โอเคหลังจากนี้ก็เราซ้อมสักสัปดาห์หนึ่งเนาะซ้อมให้มันจูนกันแล้วก็มันมีแผนอยู่แล้วอะในนั้นอะแผนของไอ้คนมันใครวะไอ้ซัมเมอร์อะไอ้ซัมเมอร์อะมันมี point วางไว้ให้หมดแล้วว่าใครเล่นตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวส่งเดี๋ยวดึงเฟซเข้ากลุ่ม คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วคือผมเตะออกไปหมดเลยคนที่ออกแกงไปแล้วผมเตะออกในกลุ่มไปหมดละ
เออ คนที่จะเข้าใหม่เข้า Discord เลยไหม
เออต้องใครเป็นคนสร้างดีนะต้องเคลียร์เขาเตะคนเก่าออกด้วย
ใครมียศอ่ะ
ยังออกไม่หมดนะพี่กลุ่มอ่ะ
เจ้าแล
เหลือไอ้จุ๊บเหลือไอ้จุ๊บ
ดิ
ว่าไง
มานี่มานี่
ก็ไอ้หลุยอะตอนแรกอะชวนพี่โอกิเข้าอะไอ้หลุยอยากได้ไง ก็24แบกพี่โอกิพี่โอกิเขายังเล่นยังไม่ค่อยเก่งไงถูกไหมล่ะไอ้หลุยก็อยากได้ แต่เขาเลือกแก๊งเราอะคิดว่าไงอะ
พี่ตองครับพี่
เออแล้วคิดเอาแค่นั้นเองเขา support ให้ได้ทุกอย่าง
เหรอ
เดี๋ยวผมวางพอยให้ไหมครับพี่
พอยอะไรน้อง
นะครับ
นั่นนะกูว่าแล้ว
เออกูว่าแล้วเออเต็มระบบดีเว้ย
เออเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย
วางไว้
ดีเว้ยเฮ้ย
วางไว้ให้
ครับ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 เผื่อดูไม่ต่างกันจาก OC นะครับครับผมครับ
โอเคนั่นแหละสกายน้องไม่ส่งสัปดาห์ละ500,000ส่วนเรื่องของก็ต้องออกกันเองนะ ของก็เล่นไบโอกันเอา แล้วก็ไม่มีของแก๊งแจกให้
ครับมีปัญหา
ไม่ ไม่มีเก็บของไม่ต้องส่งของแก๊งไม่ต้องเฮียอะไรเลย ส่งแค่เงินพอ ส่งมาก่อนสัปดาห์ละ500,000
แต่พี่ก็บอกไปด้วย
เป็นล้านไอ้เหี้ยกูทำอะไร
นะ
ไม่อาทิตย์ละ
เหี้ย
มึงฟังกูนะขนาด500,000อะกูถามว่าใครมีเงินไม่ถึงล้านหนึ่งบ้างโอ้โหกดยกมือห้าหกคนกูแบบปัดหน้าหนีเลยล้านเดียวยังไม่มีเลย
จัดมีข้าวไหม
ฝาก ตัวไว้ก่อนพี่ เดี๋ยวมาค่อยเอาคืน